สวัสดีค่ะ อรธีรา อุดมพงศ์ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็รับราชการเป็นครูค่ะ อยู่ที่โรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมิ รับใช้พระเจ้ามา 18 ปีแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็หัวหน้าแคร์ค่ะ มาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรนะคะ ก็เริ่มจากการที่ไปสมัครเรียนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็มีรุ่นพี่มาคอยให้คำแนะนำในการสมัครเรียนค่ะ แล้วก็ได้พาออนไปเข้าชมรมนะคะ ไปร่วมกิจกรรม ตอนนั้นมีบทเพลงค่ะที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะ รู้จักว่าชุมชนแบบนี้เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยพี่ๆเขาก็ชวนไปคริสตจักรในวันเสาร์นะตอนนั้น ก็ไปด้วยกัน ก็มีความรู้สึกว่า เป็นชุมชนที่ดีนะคะ มีรอยยิ้มแล้วก็มีความอบอุ่น แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อมันมีความมืดนะ ก็จะมีความสว่างนะคะถ้าเกิดว่ามีผีเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีพระเจ้าสิอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนนั้นก็เป็นสิ่งที่เรานั้นอยากจะรู้จักนะว่าเอ๊ะแล้วพระเจ้าเนี่ยเป็นใคร พระเจ้า มีจริงไหมแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ตัดสินใจในการที่จะรับเชื่อ ในวันนั้นเลยที่พี่เขาพาไปในคริสตจักรในสัปดาห์แรกค่ะ หลังจากมาเชื่อนะคะ ก็พระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตออนในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์นะคะที่เราอาจจะไม่ได้ร้อนมากนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าก็ยังไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่นักนะคะ ก็ทำให้เรามีความอดทนมากขึ้น สิ่งที่อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็มีหลายเรื่องมากเลยนะคะ แต่ว่า สิ่งที่ประทับใจแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ย ไม่เคยมาสายในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็พระเจ้าเนี่ยมีแผนการที่ดีในชีวิตของเราอยู่เสมอนะคะ ก็คือการที่สามารถที่จะสอบเข้ารับราชการเป็นครูได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าตอนที่ ออไม่ได้จบสายการสอนนะคะทำให้ต้องไปเรียนป.บัณฑิตเพิ่มนะคะ อีก เกือบ2 ปีนะคะ ประมาณปีครึ่งปีนิดๆนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็เรียนไปด้วย อายุเราก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง เราจะได้แบบเป็นครูไหม แล้วพอเรียนจบแล้ว เราจะสามารถสอบเป็นครูเนี่ย ติดได้ในอายุเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าการสอบเนี่ยค่อนข้างยากใช่ไหมคะ ก็หลังจากเรียนจบนะคะป.บัณฑิตในเดือนพฤษภานะคะ ก็ได้สมัครสอบรับราชการครูนะคะ ในปีนั้นเลยที่ทางเขตพื้นที่การศึกษาได้เปิดนะคะ ของจังหวัดสมุทรปราการ ตอนนั้นมีคนสอบประมาณเกือบ130 คนเหลืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ ก็ ในใจของออนเนี่ยก็คิดแค่ว่าขอให้ได้ติดขึ้นบัญชีไว้นะคะเพื่อที่จะรอเรียกนะคะเพราะว่าตอนนั้นที่เปิดนะคะเขารับแค่2 คนเท่านั้นนะคะที่สามารถที่จะบรรจุได้เลยนะคะ ในรอบนั้น เราก็อธิษฐานนะออนก็อธิษฐานกับพระเจ้านะคะแล้วก็ทำเต็มที่นะคะแม้ว่าตอนนั้นเนี่ย อาจจะมีเวลาอ่านหนังสือบ้างไม่ได้อ่านบ้างเพราะเนื่องจากว่าเรานั้นยังเป็นครูอัตราจ้างนะคะที่โรงเรียนก็ยังคงทำหน้าที่สอน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะผลสอบออกมานะคะ ก็คือติด1 ใน 2 คนแรกนะคะของจังหวัดสมุทรปราการนะคะเป็นอะไรที่ เกินความคาดหมายในชีวิตของออนมากนะคะ ซึ่งตอนนะวันนั้นเนี่ยณรอบนั้นที่ติดเนี่ยมีจำนวนผู้ผ่านการสอบเนี่ยเพียงแค่5 คนเท่านั้นนะคะแล้วเราก็ติด เป็นอันดับที่2นะคะซึ่งก็สามารถที่จะเลือกโรงเรียนได้เลยนะในรอบแรกนะคะ เป็น ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราได้รู้ว่า พระเจ้าไม่เคยมาสายในชีวิตของเราเลยจริงๆนะเพราะเนื่องจาก ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราต้องแบบ ต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยทำให้รู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีและพระเจ้ามีเวลาของพระองค์นะคะอยู่เสมอ ก็อยากจะหนุนใจ พี่น้องทุกท่านนะคะ ว่าถ้าเรายังรอคอยหรือว่าเรายังคาดหวังในสิ่งใดอยู่ในชีวิตของเรานะคะถ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นปรารถนาจะให้เรานะหรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะพระเจ้าจะมีเวลาของพระองค์นะคะที่จะอวยพรเรานะคะให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดนะในชีวิตของเรานะคะ อยากหนุนใจพี่น้องนะคะในพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อ6นะคะข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วนะคะจะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ นะคะ ก็อยากให้เรามีความเชื่อนะคะและมีความมั่นใจนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยจะทรงดูแลชีวิตของเราทั้งหลายอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะให้อธิษฐานนะคะอยู่เสมอ แล้วก็แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราอยู่เสมอนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
ข้านมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงประทานทุกสิ่งข้าเชื่อวางใจ